กับพี่มาร์คนะครับผม โอเคครับ6 topic นะครับผมก็ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีนะครับผม
Six.
Six อะไรนะครับ
Huh?
พี่มาร์คโคตรหล่อเลยเหรอ โอเค โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะทุกคนเนี่ยจะใจตรงกับพี่มาร์คไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจาก topic ที่หนึ่งเลยครับผมขึ้นเลยครับ โอเค play games workout เล่นเกมหรือว่าออกกำลังกายนะครับผม ดูก็รู้แล้วนะครับว่าเลือกอะไรกัน <laughs> หลายคนคิดว่าเล่นเกมใช่ไหมครับ โอเค So Mark, what do you think? Play game or workout?
I think they know me.
เขาบอกว่าทุกคนรู้จักเขาดีนะครับผม play games
Yeah. But I don't play a lot of games a lot these days.
These days เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรเลยครับผม
But if I can pick one, it's
You wanna play game? Oh, okay. Well, next time you play game, you wanna stream for them too?
yeah.
บอกว่ารอบหน้าเดี๋ยวเล่นเกมเดี๋ยวกลับไป stream ให้ทุกคนนะครับผมให้ดูพร้อมกัน Can I go back to LA? Can go back to LA โอเค อยากถามพี่มาร์คว่าจะได้เห็นพี่มาร์คออกกำลังกายเมื่อไหร่ครับ
I worked out a little bit in Korea.
อ๋อเขาบอกว่าที่เกาหลีเขาก็ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับผม
But then we started doing GOT7 schedule. I didn't have time to go.
อ๋อบอกแต่พอเริ่มงานของ GOT7 เลยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปออกนะครับผม แต่ผมไปออกนะ
Then show us, show us.
ฮะ No.
Let us see, they want to see. Bam Bam, then tell.
วันนี้งานใครครับ งานพี่มาร์คใช่ไหมครับผมคิดว่าพี่มาร์คควรโชว์ไหมครับ
Oh. I don't work out, so I cannot show.
ใส่อะไรครับ มาร์คเปิด ชอบใหญ่เลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดู
Next.
topic ต่อไปเลยนะครับผมขึ้นเลยครับ Summer Winter หน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาว โอ้อันนี้ก็จะ
Okay.
ครึ่งๆนะครับผมแต่เหมือนจะติดหน้าร้อนกันมากกว่าครับ
It used to be winter because I can go snowboarding in LA.
อ๋อ
And then after I go to Korea, it's too cold and it becomes summer.
อ๋อโอเคเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาชอบหน้าหนาวมากกว่าครับเพราะว่าแบบเขาอยากไปสโนว์บอร์ดนะครับผมแต่ว่าพอหลังจากเขาย้ายมาอยู่เกาหลีแล้วเนี่ยเขาชอบหน้าร้อนมากกว่าเพราะว่าเกาหลีเขาบอกว่าหนาวเกินไปนะครับ
But in the summer, I get really dark.
อ๋อ you get really dark เพราะถ้าเกิดหน้าร้อนเนี่ยเขาจะแบบว่าก็จะแทนหน่อยนิดนึงนะครับผม
Did they see me when I go back to LA?
เขาถามว่าได้เห็นช่วงแรกๆที่เขากลับไป LA ไหมครับ ผิวแทนใช่ไหมครับผม ผิวแทนชอบไหมครับ มีคนบอก
You guys like it?
They like it. โอเคครับผมงั้นอันนี้ก็อยากรู้นะผมชอบอากาศประเทศไทยไหมครับเนี่ย มาครับ topic ต่อไปต่อเลยครับผม Can you read this for me?
Oh, be flirted and get flirted.
ก็คือโดนจีบหรือไปจีบเองนะครับ ซึ่งอันนี้หลายๆคนก็เหมือนจะลังเลนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฝั่งไหนมากที่ไหน
어, 나 이거 못하는데.
Be flirted.
I don't think I can. Wait, be flirted, get flirted. 똑같은 거 아니야? Isn't that the same?
Be flirted is you go to someone, but get flirted is someone
Oh,
come to flirt with you.
to be a flirt? Oh, yeah, okay. I think it's this one actually.
เขาบอกว่าเขาชอบโดนจีบมากกว่า เพราะว่าจีบคนไม่ค่อยเก่งนะครับผม อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทำสถานการณ์กันนะครับผมไม่ใช่ผมทำทุกคนสิ มองที่กล้องนะครับ แล้วแบบเป็นผู้หญิงที่แบบโอ๊ยใฝ่ฝันมานาน แล้วทนไม่ไหวอยากไปจีบเขาจะทำยังไง
Hey, but then this is the other way. This is the other way.
Yeah, but ก็โดนจีบบ่อยแล้วก็เนี่ยก็โดนหมื่นกว่าคนจีบแล้วนี่นะครับผมก็เลยอยากให้พี่มาร์คเป็นคนจีบบ้างรอบหนึ่งนะครับผม
I have to flirt. 진짜 좋아하는데. Really?
진짜 like oh, I'm crazy.
Then I become shy or something.
เอาเขาบอกถ้าเกิดเห็นคนที่ชอบจริงเขาจะอายเขาไม่กล้าเข้าไปจีบนะครับ
Yeah, I can't.
Really? Do you have any pick up line?
Yeah. No, I think you have a lot of pickup lines.
Pick up line. I don't know how to say pick up line too.
Pickup line?
รู้จัก pick up line ไหมครับแบบเขาเรียกว่าอะไรคำแบบที่ไปอะไรนะครับบอกรักคนนะครับอยากให้พี่มาร์คต้องอยากสอนวิธีแบบบอกรักผู้หญิงไทยจังเลย
Bam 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 is like, uh-huh. Oh,
ที่ชื่อเดี๋ยวนี้เขามีคำอะไรครับผมแต่ว่าคำที่ดีที่สุดสำหรับพี่มาร์คนะครับ ที่พอพูดแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนรักพี่มาร์คผมก็คือ โอเคครับผมวิธีการก็มาพี่มาร์คไปเดินตลาดนะครับมีผู้หญิงสวยคนหนึ่งเดินผ่านมาพี่มาร์คอยากเข้าไปทักทายอยากเข้าไปจีบเขาพี่มาร์คเขาจะพูดแบบนี้ครับผม
สวัสดีครับ
แค่นี้ก็ชนะขาดแล้วนะครับโอเค topic ต่อไปนะครับผม
Oh my god.
Sun Moon พระอาทิตย์หรือพระจันทร์ครับผม
Oh, I think it's
You like moon more? Why? ชอบพระจันทร์มากกว่า
I think I'm just like a night person.
อ๋อเขาบอกว่าเขาเป็นคนแบบกลางคืนนิดนึงนะครับผมโอ้อืม Why? Why? Because
Huh?
you more sexy at night time?
No, it's like you're in your feels and you're just
Huh? Are you in the feeling yourself?
like,
เขาบอกว่าแบบตอนกลางคืนเขาจะรู้สึกว่าแบบมีชีวิตมากกว่าเขาจะรู้สึกถึงความเป็นตัวเองมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมโอเค night person. Let's go.
Night person.
And what you do in the morning time?
Sleep.
อ่าเหมือนทุกคนใช่ไหมครับแหมแน่นอนนะครับผมมา topic ต่อไปนะครับผมโอ้ back to past, jump to future คือกลับไปอดีตหรือว่าสามารถไปอนาคตนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะเลือกอนาคตนะครับนะ
Ah. Okay, maybe this. Maybe I'll jump to the future, but like I don't like I don't have a image of like what my future is gonna be.
อือฮึ อ๋อเขาบอกว่าจริงๆเขาอยากไปที่อนาคตมากกว่าครับผมแต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้เขาบอกเขาไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับผม Why not back to past?
Okay. Ah, because I like right now.
You like why not? อ๋อเขาบอกว่าไม่ต้องไปอดีตเพราะเขาชอบตอนนี้มากกว่านะครับผม
Yeah.
You're right. You're right. โอเคครับผมทุกคนอยากไปไหนกันครับเนี่ยอ๋อชอบตอนนี้เหมือนกันใช่ไหมครับผมชอบตอนนี้เนาะโอเคโอเคได้ครับไม่ต้องกลับไปอดีตหรอกไม่เป็นไรโอเคครับผมมา topic สุดท้ายนะครับผมโอ้โห Crocodile or snake จระเข้หรืองูครับผมนี่หมายความว่ายังไง What does this even mean?
Yeah.
You are crocodile.
And you are snake.
I'm a snake.
Similar, similar, a little bit more
Very close. I think there's more snake.
on the snake. Yeah. โอเคถ้างั้นเดี๋ยวถามดีกว่าครับผมสมมติถ้าเกิดต้องโดนกัด อยากโดนจระเข้กัดหรืออยากโดนงูกัดครับ If you had to take a bite, which one you choose? You want to take a bite from crocodile or snake?
Oh, yeah, like snake, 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 snake.
Oh, snake. Yeah, like bite by snake, you can like suck the venom or something. เขาบอกว่าอยากโดนงูกัดมากกว่านะครับผมเพราะว่าถึงงูจะมีพิษแต่ว่ามันดูดออกได้ครับผม
This one I just lose my arm.
เขาบอกถ้าเกิดโดนจระเข้กัดคือแขนหายไปข้างหนึ่งเลยนะครับผมโอเคได้ครับถ้างั้นก็เดี๋ยวรอวันที่พวกน้องจะโดนงูกัดนะครับผม
What are you doing?
โอเคครับผมรู้สึกเหมือนหลายๆคนจะชอบคำถามของวันนี้นะครับผมโอเคได้ครับผมอันนี้ก็เป็น6 topic ที่เตรียมมานะครับผมเดี๋ยวเราไป